สวัสดีครับ ตอนนี้ พาเที่ยว ถึงจุดชมวิวอะไรนะเขาพับผ้า เมื่อก่อนจะเป็นทางทางสวนเลนนะทางเลนเลนเลนสวนแต่ตอนนี้เป็น อ่า อะไรนะเป็นทาง สี่เลนเรียบร้อย <coughs> สี่เลนขึ้นเขา นี่ตอนนี้เราก็ถึง ศาลเจ้า ศาลเจ้าอะไรวะ <laughs> แต่ว่าอยู่เข้าปับผ้าแล้วกัน ตอนนี้เราเราเราอยู่ในช่วงกำลังลงเขานะครับ ส่วนตัว ในส่วนตัว ผ่านมาเยอะนะผ่านมาหลายรอบ แต่ไม่เคยแวะกลับไปสักทีว่า อ่าตรงตรงที่พัก จุดชมวิวมันมีอะไรมั่ง ในส่วนของเข้าปับพาใช่ไหม ฮะ
ช้าง
เออมันจะมีรูปปั้นช้างรูปปั้น นี่ที่เรากำลังจะขึ้นไปตรงนี้ครับ โอ้เอาออกพอดีจ้า นี่ครับ เดี๋ยวเราจะพาพาไปเล่ สวนเฉลิมพระเกียรติอ๋อสวนเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้า อ๋ออุทยานแห่งชาติเขาปู่เขาย่าใช่ไหม ประตูสู่อันดามัน นะ เราเข้าไปได้เหรอ ทางเข้า ทางเข้า นี่วันนี้เรามาเจอ เอ่อสาวกของ รถคลาสสิกโบราณ ครับ <laughs> หน้าหลวง
มีทางถ่ายไหม เติมบนไหม
ได้ขึ้นไปเลยครับ
นวดไทยเลย
นี่ ตาเล็ดขึ้นข้างบนเลยว้าอ๋อเขาให้มาขึ้นห้องน้ำ
ไม่เอานะ
เอา เอา มาถึงทางตัน เฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้า เนี่ย
มีไหม
มันเหรอ ไม่ใช่ศูนย์การเรียนรู้ เป็นศูนย์การเรียนรู้ นี่ที่จอดรถนี่ นี่ไงห้องน้ำชาย เบอร์ไม่ใช่ห้องน้ำเลี้ยงข้ามไม่ได้ ห้องน้ำชายเลยเว้ย
แอะ
หลังจากที่เราเข้าห้องน้ำเรียบร้อย ขอบคุณมากนะครับ นี่ไงข่าวพับผ้า เห็นไหม
เส้นได้ ป้ายทะเบียนหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งจัง
อ่า
กิโลเมตร
บ๊ายบาย ใคร ผ่านมาทางนี้แวะได้นะครับแวะเข้าห้องน้ำได้ แต่วันนี้เราไปก่อนบ๊ายบาย